สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสา พันละภะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีภูเก็ต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีผลงานและความภาคภูมิใจ อาทิ การที่ได้รับรางวัล โอเบก Award ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมนะคะ Active Teacher ชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคใต้ และรองชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศ มาดูผลการประเมินตามตัวชี้วัดนะคะ โดยเริ่มจากตัวชี้วัดเฉพาะองค์ประกอบที่หนึ่งค่ะ การที่ครูมีคุณลักษณะประชาธิปไตย ก็จะส่งผลสะท้อนไปยังนักเรียนในห้องของครูด้วยค่ะ นั่นก็คือพวกเขาจะเข้าใจบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแต่ละครั้ง หรือคุณลักษณะต่อไปนะคะ ก็คือครูเนี่ยมีการใช้เทคนิคการเรียนการสอนที่ทำไมไม่ลิงก์อะคะ?